สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาชนไทยและพี่น้องผู้ใฝ่ธรรมะที่เคารพรักทุกท่านครับผมพยายามถือไปแล้วเดินนะครับจะได้หมือนคอเสิร์ตท่านหน่อยพี่น้องครับวันนี้ก่อยมาก็รู้สึกเกร็งๆนะครับเพราะว่ามีสอสอของพรรคการเมืองเก่าแก่ท่านหนึ่งออกมาเตือนรัฐยอมกัลยนาโดว่าท่านต้องรมะมัดระวัง ไม่ให้สามสี่เกลืหัวแขมนี้พูดหรือกรททำการใ,ใดให้ผิดกฎหมายผิดศีลธะทัเขาตือว่าอย่างนั้นนะครับผมเองก็คิดในใจเตือนใครไม่เตือนมาเตือนพระพยอมเพราะอะไรพี่น้องพราะพระพยอมในใสายตาผมผมถือว่าท่านเป็นหนึ่งในสุดยอดของพระสงฆ์ในยุคนี้ครับพี่น้อง ี่ไม่ใช่แกล้งชมนะครับพี่น้องตั้งใจชมเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระพอยเท้าที่ผมได้ยินชื่อท่านมา2ี่สิบกว่าปีนั้นได้ยินแต่สิ่งดีๆจากท่านท่านประปฏิบัติเป็นแบบอย่างแก่วงการสงฆ์มาตลอดไม่มีเรื่องเสื่อมเสีใดๆทั้งสิ้นไม่เคยได้ยินสิ่งเสียหายจากท่านทั้งสิ้นเลยสิ่งที่เคยได้ยินที่เสียอย่างเดียวคือเสียเหตุผลให้อง พระยอมเองท่านนั้นได้ลงแทนสาธารณประโยชน์มาโดยตลอดมีโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ว่าเ,ด,เด็กกแต่ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุมีโครงการต่างๆมากมายสาธารณยายไม่หวัดไม่ไหวแต่ที่ผู้คนทั้งประเทศจดจำได้ดีก็คือการที่พระพยอมนั้นท่านได้สร้างนวัตกรรมใหม่ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนานั่นคือวิธีการเทศของท่านครับพี่น้อง านเอาเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันมาผสมผสานกับคำาัศัพท์ของท้องเสื้อ้าแล้วใช้เีราท่าทางอันสนดุกสนานทําให้เนื้อหาการเทศของท่านนั้นสนุกสนานเต็มไปด้วยเนื้อหาสาระทาให้คนหนุ่มสาวทั่วทั้งประเทศเนี่ยหันมาสนใจฟังการเทศของพระของพระพุทธยอากันไปแถวรวมทั้งผมด้วยครับพี่น้องทั้งไทยก็แล้วแต่ที่บางอาจมาเตือนท่าน ผมก็บอกไปนี้ว่าการุณาตักน้ำใส่กระโหลกจะพบดูเงาใช่ดีกว่าจริงสอสอท่านนี้ที่ออกมาเตือนพระบรมวงผมเองก็อยากบอกว่าช่วยกรุณาเตือนตัวเองด้วยเพราะว่าพี่น้องประชาชนเกสอสอท่านนี้มากินเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทแทนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้้านเมืองที่ตอนนี้กำลังเจอวิกฤตอยู่แบนี้เนี่ยกลับมาช่วยซ้ำเติมไม่มีปัญหาเพิ่มขึ้นอีก อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับพี่น้องนัแล้วพี่น้องต้องเห็นนะครับ,นนรบในการจัดครอบครัวนมนี้สัญจรทุกๆครั้งไม่ว่าที่ไหนไม่กระทั่งที่นี่ก็แล้วแต่เราเองจะโดนคนบางลุ่มออกมามวิชาวิจารณ์อย,อย่างเสียหายในทางรบมาตลอดนะครับแล้วก็บอกบอกว่าอย่างน้นอย่างนี้นะแล้วก็พูดเหมือนกับว่าให้คนที่มาร่วมนั้นต้องระมัดระวัง จริงๆแล้วพี่น้องทุกครั้งที่เราจองดูเรามีสันติอหิงสาทุกครั้งถูกไหมฮะไม่เคยมีการรุนแรงใดๆไม่เคยพกข์ารุนมาแม้แต่ครั้งเดียวใช่ไหมฮะอาวุธที่พวกเราพามาก็าคือปากเท่านั้นเพียงแต่ว่าปากคุณเวลาคุณนักธุรสคุณจักรตุรนคุณนิติตนอนคุณจะะักรต๊อป่าคแค่กับปืนก้อนเท่านั้นเอง การพูดเรื่องก่อนเวลาพูดไปแล้วคนบางคนก็สู่ที่จะทนได้เพราะว่าถ้าเหล่านี้พูดความจริงที่แรงหัวใจาคอนเหล่านั้นแต่ว,ว่าไม่ว่าใครวิาพากษ์วิจารณ์รายกันความจริงแบบนี้อย่างไรผมเองก็พยายามปล่อยวางนะครับเพราะว่าของถือท่าตีตามคำสอนของพ่านพยองที่ว่ากวโกรธคือโมโหคือการโกรธทั้งโมโหคือ ทั้งโง่เลยทั้งบ้าวันนี้คนที่ทั้งโง่เลยทั้งบ้ามีอยู่ไม่น้อยหรือเพราะที่ทำเนี่ยงรัฐบาคลครับพี่น้องใช่ไหมฮะแต่แกนนำก็ตาตัวือนคนบป้าไม่เคยถือสิงกินเจกินแต่อออวันนี้คืนนี้ก็นุ่งขาวห่มขาวมะพงน้ำมนต์สาวก็ยกมือไหว้ปลอปลอ แค่รังก็ว่าสาววกข้องงูอไมไม่รู้จักฉลาดมีสติมันคนเสื้อขาวเสื้อแดงในที่ดีนนะครับนะครับพี่น้องครับวันนี้เราก็กลับมาพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยมาอีกครั้งหนึ่งทำไมต้องพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยพี่น้องครับเพราะว่าประชาธิปไตยเราก็รู้อยู่แล้วว่า แป็นระบอบของประชาชนโดยประช,ชาชนเพื่อประชาชนใช่ไหมครับแต่พี่น้องครับในกปีที่มีเร,รา,าที่เรามีระบบประชาธิปไตยนั้นตอนแรกจะดูเหมือนว่าประชาธิปไตยไทยจะก้าวไปไกลแต่สุดท้ายมันก็ไม่ก้าวไปไหนหลังปี2 5 1 6ยบผมคิดว่าประชาธิไปไตยไทยนั้นจะพัฒนาไปขั้นหนึ่งแต่แล้วปี34 35ามหมันก็กลับมาที่เดิมหลังปี3 5้า ผมคิดว่าเราจะก้าวข้นจุดนั้นไปแล้วเพราะว่าโลกเข้าสู่ยุคดิจ,จิทัลโลกเข้าสู่ยุคไคร้์ทมแทนเราทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่อีก้าหนึ่งของโลกก็เห็นได้ยินพร้อมๆกับเราทันทีนั้นชิโลกยุคดิจิทัไลไร้์ทแดนโลกมันแคบลงผมไม่คิดว่าโลกมันไปไกลขนาดนั้นแล้วแต่ไม่ได้ใครจะละาหลังกลับไปอยู่จุดเดิมอีกครั้งเนี่ยนะครับพี่น้องครับวันนี้ปี2 5 5 1เ็ด เรามีประชาธิปไตยแต่ก็มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มที่นะครับผู้ว่าทัพขัดขวางประชาธิไปไตยอันยิ่งใหญ่ในยทีนั้นคือเผด็จก,การทหารกับคอมมิวนิสต์แต่วันนี้คอมมิวนิสต์ไม่มีแล้วแต่ว่ามีผู้เล่นลายใหม่เข้ามาแทนก็คือกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อล้มล้างประชาธิปไตยครับพี่น้องจริง ต้องขออนุญาตเรียกง,ง่ายๆก็คือกลุ่มม็อบผ้านอนามัยที่ใช้แล้วคือถ้าเป็นม็อบท่านอนามัยท่าอนามัยที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าผู้หญิงทุกคนต้องใช้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นผ้านอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ยพี่น้องคิดดูนะครับมันน่าขยะแขยายไปผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ยใช้เสร็จต้องห่อไปทิ้งมัดอย่างดี เอาไปทิ้งอยอย่าให้ใครมาเห็นใช่ไหมวันนี้แกนําพันธิก็ทําตัวเหมือนท่าะไยที่ใช้แล้วไอ้พวกนี้ควรจะเอาผ้ามาหอ่อแล้วมัดอย่งดีเอาไปทิ้งหลังเขาอย่าให้ใครเห็น <S <S เพราะว่ามันทําตัวหน้าอายขายหน้าไปตัวโลกใช่ไหมครับพี่น้องพี่น้องครับผมเองได้ไปดู รายได้ของประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับข้อมูลล่าสุดพบว่าใน30ประเทศแรกที่รับรวยที่สุดของโลกนะครับคือผมดูรายชื่อ30ประเทศนั้นต้อ,องเห็ว่าทุกประเทศเป็นประชาธิปไตยที่ร่บรวยที่สุดในโลกนะครับแต่มีหนึ่งหรือสองประเทศที่ไม่ได้รับรวยเพราะเป็นประชาธิปไตยแต่เป็นเพราะว่าเขาปีบบ่อน,นะครับนะครับพี่น้องครับประเทศไทยมีบได้ไหนน,นนะครับ ไม่มีใช่ไหมพี่น้องอยากให้ประไทศไทรร่ำรวยนะครับในลูกหลานเราสบายไหมครับเพราะทางเรืองของเราคือเราต้องมีระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยเท่านั้นครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับในวันที่13าธันวาคมเดือนหน้านะครับเรามีนัดก,กันแสดงเสียารมว่าเราจะ ยืนยัยนยืนหยัดในการแก้ไขรัฐนูนให้กลับมาเป็นประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งท่านคิดว่ารัฐนูนฉบับนี้ควรแก้ไหมครับควรแก้ไหมครับท่านประธานวันที่13ถันวาเราไปร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ว่าเราจะแก้รัฐนูนนะครับไปหรือไม่ไปไปหรือไม่ไปถ้าไปเจอกันที่13ครับพี่น้องสวัสดีครับนมัสการ